สำนักงานชลประทานที่หกปรับเพิ่มการระบายน้ำหกเขื่อนหลักในพื้นที่หลังพบค่าความเค็มของน้ำประปาเมืองร้อยเอ็ดเกินมาตรฐาน นายศักดิ์สิริอยู่สุขผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่หกเปิดเผยว่า ขณะนี้ประชาชนเมืองร้อยเอ็ดได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากน้ำประปามีรสเค็มเป็นผลมาจากคลอไรด์ในน้ำสูงจึงประสานเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัด Khonkaen ปรับเพิ่มการระบายเพื่อช่วยเติมน้ำลงลำน้ำพองและไหลไปลงแม่น้ำชีที่หน้าเขื่อนมหาสารคามพร้อมปรับเพิ่มการระบายน้ำเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์เขื่อนในแม่น้ำชีตั้งแต่เขื่อนชนบทจังหวัด Khonkaen เขื่อนมหาสารคามเขื่อนวังยางและเขื่อนร้อยเอ็ดเพื่อช่วยเจือจางค่าคลอไรด์ของน้ำชีหน้าเขื่อนร้อยเอ็ด ทั้งนี้จากการตรวจวัดค่าความเค็มบริเวณหน้าเขื่อนร้อยเอ็ดพบค่าความเค็มอยู่ในเกณฑ์ปกติแล้ว พร้อมสั่งการให้โครงการชลประทานที่เกี่ยวข้องเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์ค่าความเค็มในแม่น้ำชีอย่างใกล้ชิด